มีอุปสรรคต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเราร้องเพลงนี้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลยครับ ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับขอบคุณครับ อ่ะขอดูมือหน่อยแล้ว สวยงามมาก บอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ และรู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีที่ไม่เชื่อกัน จะบอกให้ฟังว่าความสัมพันธ์เธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกทางระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ มีความสุขที่สุดเลยวันนี้ ขอบคุณมากขอบคุณครับ จะผิดแรงมันจะมีวัน และมันทำให้ความสัมพันธ์เรานั้น เหนือผู้ใด ไม่ช่วยกันร้องอ่ะ ไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับผมอ่ะ
ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ
ขอบคุณครับ ใช่ นะครับ ไม่มีตรงกลางนะ จำไว้ให้ดีเลยนะครับ คาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมอยู่กันได้อีกยาวมากๆนะครับผมก็ มีความสุขไหมครับ ถ้ามีความสุขก็อย่าลืมมาทำ นะครับอย่าลืมมาอ๋อทำแล้วด้วยนะครับผมดีมากต้องทำตามพรีเซนเตอร์รู้ไหม เออ นะครับผมเพราะว่าของเขาแบบว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย กับชอบชิมชิลกับเมืองไทยประกันชีวิตครับ นะฮะก็ตอนนี้โฆษณาออกไปแล้วใครใครดูแล้วบ้างครับ อ่านะครับผม น่ารักอ่ะนะฮะ อ่ะมีเพลงหนึ่งครับเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ